สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอากิบะ อากิบะ Drift นะคะ เป็นสนาม go kart เป็นความใฝ่ฝันของพี่ไบร์ทที่อยากเล่น go kart มากเลย นี่มาแล้วเข้าโค้งอุชา มี go kart แล้วก็มีแบบสามล้อนี่นะคะ อันนี้จะเป็น drift ค่ะเป็น drift โอ้โห อืม <laughs> ต้องฝีมือนะคะนี่นี่เข้าโค้งมาแล้วมาแล้วครับโอ้โห นี่ safe safe นะคะ ไม่ได้ความเร็วมากอ่าโอเค <laughs> โอเคหมุน นี่หมุนเป็นการหมุนโชว์ตัวแบบตั้งใจนะคะ อืม อ่าพี่ไบร์ทมาอีกรอบแล้วค่ะ มาอีกรอบแล้วค่ะนี่นี่โอ้โห เข้าโค้งจ้า ค่ะ อืมอ้าว พี่แบงค์นะคะพี่แบงค์พี่แบงค์เข้าโค้งนี่เขาบอกว่ายางเขาดีนะคะ รอบนี้ชอบสิโอ้โห นี่ drift อย่างตั้งใจค่ะ ไม่ได้ <laughs> เป็นการตั้งใจเข้าโค้งอย่างนี้นะคะ นี่มาแล้ว safe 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 สลอยมาอย่างนี้ไม่ drift นะคะคนนี้นี่โอ้โหนี่มาเร็วมากเลยโอ้โหมาแล้วค่ะ โอเค ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้มีคาเฟ่นะคะ ก็มีสถานที่นั่งรออยู่นะคะ อ่ามีที่นั่งรอแล้วก็ข้างนอกนะคะถ่ายรูปสวยๆ มีบรรยากาศ อืมเหมือนว่ามาอยู่โตเกียวเนี่ยโอ้โห นี่ไปขอยืมรถของคนที่ร้านนี้เขามาขอนั่งขี่เล่น ตอนแรกไม่ยอมขึ้นนะคะ โอเคโอ้โหสถานที่ก็สวยงามที่จอดรถก็ก็พอมีระดับหนึ่งนี่แหละ โอเค จอดได้สบาย แล้วก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ เป็น indoor ที่สวยงามอืมโอเค วันนี้มาลองนะคะอืม ขับวนประมาณ สิบ นาที สองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับสำหรับตัว สามล้อนะคะ แต่ตัว go kart สี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นที่เป็น ห้า ใบแถม หนึ่ง ใบนะคะ เราก็จัดไปเต็มๆเลยค่ะ ต้องจัดแบบนี้อ่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้วันที่ด้วยกันใหม่สวัสดีค่ะ